สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะครับ รถที่อยู่ด้านข้างนะครับ เป็นรถยอดนิยมนะครับ แล้วก็เป็นรถ ยอดนิยมณปัจจุบันยังเป็นยอดนิยมอยู่เลยนะครับ เพราะเด็กวัยรุ่นหรือว่า บ้านเรายังคนค้นหากันอยู่นะครับ ตัวนี้ความพิเศษก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง สองพัน อะไหล่หาง่ายนะครับ ซ่อมดูแลง่าย ไม่จุกจิกนะ ด้วยมันเป็นดีเซลด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือสภาพดีมากๆนะครับ สีบรอนซ์เงินโรงงานนะครับ ทุกอย่างเดิมทุกชิ้น คันนี้เป็นปี ศูนย์หก นะครับ ปี ศูนย์หก แต่สภาพดีมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ โอเค เปิดเครื่องยนต์มานะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ BMW นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ รหัสตัวถังเครื่องยนต์ ตรงนะครับ ของเราการันตีนะครับ ตะเข็บหัวน็อตต่างๆ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ป้ายมอกยังอยู่ครบ ป้าย BMW อยู่ครบหมด ฝาเดิมนะครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ ใครกำลังมองหานะครับ คันนี้ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แม็กนะครับ แม็กก็จะเป็นแม็กของ BMW นะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ คันนี้สายกิ้งครับ คันนี้สภาพดีสิว ส่วนของสีนะครับ สีก็สภาพดีมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็เป็นไฟท้ายนะครับ อย่างที่บอกครับ บางคนเขาก็เรียกเป็นไฟท้ายใบพัดนะครับ แล้วแต่คนเรียกนะครับ แล้วก็เป็นตัวถัง อี หกสิบ เอ่อ โลโก้ก็เป็น ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง เปิดฝาท้ายมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเก็บสัมภาระนะครับ ลึก ลึกมากๆนะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ BMW ใส่มาให้นะครับ ยังอยู่ครบหมด โอ้โห เป็นไงฮะ สติกเกอร์ อยู่ครบ อุปกรณ์อยู่ครบ ของเดิมหมดนะครับ เนี่ย โอ้โห เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ เนี่ยไม่เคยใช้เลยนะครับ เข้ามาในห้องโดยสารนะครับ สัมผัสแรกนะ คือนั่งสบายมากนะ เพราะว่ารถเป็นรถช่วงยาวแล้วก็กว้าง นะครับ คันนี้เหมาะ นั่งเดินทางไกลๆครับ สบายมากครับ และภายในต้องบอกก่อนว่า ปีขนาดนี้นะครับ กับภายในนะครับ ภายในเจ้าของดูแลดีมากครับ สวยมากๆจริงๆฮะ อยากให้ลูกค้ามาเห็นกับตาเลยครับ อยากให้มาลองสัมผัสจริงๆ เจ้าของดูแล service ถึงนะครับ คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ มีพร้อมกับ Multi – Function คอปรับพวงมาลัยขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ยุบขึ้นยุบลงได้นะขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ระบบ cruise control นะครับ ในส่วนของเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็จะผสมผสานระหว่างดิจิตอลกับอนาล็อกได้อย่างลงตัว คันนี้นะครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ เมื่อยุคนั้นถือว่าโอเคนะครับ option ให้มาเต็มเหมือนกันนะครับคันนี้นะในส่วนของด้าน <coughs> ด้าน dashboard ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของวิทยุปุ่ม control ต่างๆ สามารถ control ที่ปุ่มด้านนี้ได้เลย แล้วก็เกียร์ออโต้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า memory ได้สองระดับนะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด และที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ประหยัดน้ำมัน ดูแลรักษาง่าย อะไหล่ไม่จุกจิก อะไหล่หาง่ายนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับ ใครอยากจะลองเล่นรถยุโรป คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับคันนี้ปีลึก ลูกค้าถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้ครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับให้กับลูกค้านะครับ หรือใครจะซื้อสดก็ไม่มีปัญหานะครับ หรืออยากจะมาทดลองขับ คันนี้ที่โชว์รูมเราก็ไม่มีปัญหาอีกเช่นเคยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกไง add ไลน์มาที่ แอท OPENROAD THAILAND เพจ Facebook OPENROAD THAILAND YouTube Channel OPENROAD THAILAND นะครับ ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจกับทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ